สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน ไปกันเลย นักเรียนว่าสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรคะ ในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่มักจะสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีแม่น้ำลำคลองที่ใสสะอาด มีพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ และมีอากาศบริสุทธิ์ เอ แล้วในปัจจุบันเป็นยังไงนะ ในปัจจุบัน ผู้คนส่วนใหญ่นิยมสร้างบ้านเรือนหรือตึกอยู่ริมถนน ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง ไปดูสภาพน้ำในแม่น้ำลำคลองในปัจจุบันนะคะ เป็นอย่างที่เห็นก็คือ มีขยะมูลฝอยสิ่งสกปรก แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น พื้นที่เพาะปลูกก็ลดน้อยลง นอกจากนั้น บางแห่งเกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งเป็นผลจากการปล่อยควันเสียจากรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม มาดูการบ้านวันนี้นะคะ การบ้านวิชาประวัติศาสตร์ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำกิจกรรมในหน้า สองร้อยสอง ค่ะ